สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องมาตรากกค่ะ มาตรากกคือ มาตราที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด และยังมีขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกดด้วยนะคะ ซึ่งเวลาอ่านจะอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ มาดูการฝึกแจกลูกสะกดคำกันนะคะ คำแรก คำว่านก นอหนู ผสมกับสระโอ และมีกอไก่เป็นตัวสะกด สะกดว่า นอโอกอ นก คำว่าเลข ลอลิง ผสมกับสระเอ และมีขอไข่เป็นตัวสะกด สะกดว่า ลอเอขอ เลข คำว่าโรค รอเรือ ผสมกับสระโอ และมีคอควายเป็นตัวสะกด สะกดว่า ลอโอคอ โรค คำว่าเมฆ มอม้า ผสมกับสระเอ และมีคอระฆังเป็นตัวสะกด สะกดว่า มอเอคอ เมฆ คำว่าเหงือก หอหีบ งองู ผสมกับสระเอือ และมีกอไก่เป็นตัวสะกด สะกดว่า หองอเอือกอ เหงือก มาอ่านคำหรือพยางค์กันค่ะ ผัก ครก ตุ๊กตา ถั่วงอก เด็ก ปลาหมึก ปลาดุก ต่อไปมาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดภาษาไทย หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเลยค่ะ หัวข้อที่สอง ให้นักเรียนเติมพยัญชนะต้น ให้คำนั้นมีความหมายค่ะ คำแรกควรเติมพยัญชนะตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เติมนอหนูนะคะ อ่านว่า สุนัขค่ะ คำต่อไป ควรเติมพยัญชนะตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เติมนอหนูนะคะ อ่านว่า นึกถึงค่ะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่สาม ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ คำแรก คำว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เขียนคำว่า คุกกี้นะคะ คำต่อไป เขียนคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ เขียนคำว่า ถั่วงอกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ